เอาเลยนะครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมชาวหาเงินฟรีทุกคนเลยนะฮะวันนี้เนี่ยมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับสำนักของ GG Money นั่นเองนะครับผมในนี้ที่ผมมาสอนทางด้านของการหาเหรียญตรอนฟรีนะครับผมในกระเป๋า Faucetpay นะครับใครที่ยังไม่รู้จักกระเป๋า Faucetpay นะครับ สามารถลองไปดูในคลิป YouTube ได้เลยนะครับว่า search ได้ว่ากระเป๋า Faucetpay คืออะไรนะครับแต่ว่ากระเป๋า Faucetpay เนี่ยผมเนี่ยจะทำในเร็วๆนี้ละกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำมาในเร็วนี้ว่ากระเป๋า Faucetpay คืออะไร และมันมีไว้ทำอะไรนะครับผมสำหรับมือใหม่เลยนะ แต่ถ้าคนที่เคยเคลมเราก็น่าจะรู้นะครับวิธีการเคลมในเคลมยังไงนะวันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บเคลมเหรียญตอนนะครับเหรียญตอนคือเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับที่ อยู่นะครับตอนเนี้ยเหรียญตอนแต่ก่อนประมาณ3บาทนะครับซึ่งตอนเนี้ยมันขึ้นมาประมาณ4บาทนะครับสำหรับคนที่เก็บไปก็กำไรบานเลยนะฮะเหมือนเหรียญ Dogecoin นะครับตอนนั้นเหรียญ Dogecoin ไป2บาทตอนนี้เหลือ6บาทโอ้ขึ้นมาแบบขึ้นมาเยอะมากเลยนะผมบอกเลยว่าแบบ เหรียญพวกนี้มันเก็บดีจริงๆนะฮะก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับไอ้ที่ผมแนะนำไปอ่ะมีแต่สิ่งดีๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะมาลองดูกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยถ้าเราเคลมได้อ่ะมันจะเป็นทางด้านของหลักฐานการจ่ายนะครับของคนที่เขาเคลมมาแล้วนะ จะอยู่ที่ประมาณเนี่ย77,800มันก็จะ8 90,000 93,000 70,000ประมาณนี้อ่ะ วิธีการนะครับเคลมยังไงนะฮะวิธีการเลยนี่เห็นปะมันจะบอกว่าเราเคลมได้ทุกๆ1นาทีนะครับผมก็คือเคลมได้ทุก every minute นะครับผม ก็มารอนะครับประมาณนั้นอาจจะไม่ได้เคลมแล้วติด cooldown นะเหมือนเว็บอื่นๆที่แบบว่าติด 5 นาทีติด 2 นาทีติด 3 นาทีแต่นี่คือเคลมได้เรื่อยๆนะครับผมก็โอเควิธีการนะครับก็คือใส่ไปที่อยู่ของ Faucetpay ก็เอา Faucetpay ของเหรียญตรอนนะครับมาใส่ในตรงนี้นะครับผมก็จะใส่ไปเลยนะโอเคผมใส่เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับที่เราใส่แล้วนะครับมันจะมีคำว่า login นะครับให้เราทำการกด login เข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้ทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราทำการดูตรงนี้นะ อย่างเช่นอันนี้เป็น Airport นะครับ Barber Hospital Store นะครับ เราก็เลือกเป็นด้านของอันแรกเนี่ยก็จะเป็นด้านของ Airport นะครับ อันที่2เนี่ยเป็นด้านของBarber นะครับ แล้วก็ Hospital แล้วก็ Store ผมแนะนำนะครับถ้าใครที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรือไม่มี ความแน่นในภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ดูตัวเลขตัวแรกนะครับ แล้วก็นับตัวอักษรเอานะว่าเอออันเนี้ยมัน5ตัวนะ แล้วก็ตัวแรกเป็นตัว H อย่างเงี้ยตัว S อย่างเงี้ยนะครับผม มันจะง่ายนะครับผมโอเครถยนต์นะครับให้เราทำการเลือกไปเลยนะรถยนต์คืออะไรบ้างเนี่ย มันก็จะมีทางด้านของรถยนต์ นี่ประมาณนี้แล้วกันอะถ้ามันไม่ได้นะครับ ก็ทำการอีกทีนึงนะฮะโอเคทำไปทำไปนะฮะ นี่ทำไปนะครับ ก็โอเคจักรยานนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทำการกดทางหน้าของ verify captcha ไปเลยนะครับปั๊บ กดไปนะจะเป็นยังไงนะวิธีการเรากดไปแล้วจะเป็นยังไงอ่ะมาดู นะครับผมนี่ เห็นปะคือมันเคลมให้เลยนะครับคุณผู้ชมเห็นปะ เห็นปะอันนี้มันก็จะรอ please wait second to อันนี้คือต้องรอนะ เว็บนี้เคลมง่ายมากเลยนะ คือ ไม่มีทางด้านของ short link เลยนะ แค่เรากดเคลมอย่างเงี้ย เราก็ได้ไปแล้ว 93,000 เห็นปะท่านผู้ชม ง่ายไหมนะครับวิธีการเคลมง่ายมากเลยนะ นี่มาดูหลักฐานการจ่ายได้นะครับ หลักฐานการจ่ายโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะรีเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมในนี้นะ อ่ะผมจะรีเว็บไซต์นะรีเว็บไซต์ปึ๊บเห็นปะมันก็จะเป็นเห็นปะเราก็มาเคลมได้ใหม่กันแล้ว เห็นไหมง่ายไหมครับท่านผู้ชมนะครับ มาเคลมได้นะครับเว็บนี้นะ ง่ายมากนะครับ ก็อ่ะจักรยานยนต์ จักรยานยนต์ใช่ไหม กดไป นี่ทำไม่ได้เราก็กดไป ปั๊บเห็นปะแล้วก็อย่างนี้เป็น camel monkey นะครับ ostrich แล้วก็ mouse เราก็กดเคลมไปทีหนึ่ง ปั๊บเห็นปะคราวนี้ผมก็ได้มา70,000เห็นไหมอันนี้มันก็ต้องรอเหมือนโฆษณาจะขึ้นนะ แต่ผมใช้หน้าของ Brave นะครับ ซึ่ง Brave เนี่ยผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นดีมากนะสำหรับคนที่ใช้โคมเนี่ยอาจจะมีทั้งโฆษณาอะไรมาเตือนอะไรหลายๆอย่างนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหลายๆ ทางเลยนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะที่ทำคลิป น้อยหรือทำคลิปช้านะครับ วันนี้ก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับเว็บนี้เคลมง่ายมากเลยนะ อย่าลืมไปทำกันนะครับผม ก็นะจะสิ้นเดือนกันแล้วก็สรุปยอดมาด้วยนะครับว่าวันนี้อย่างเช่นผมเนี่ยผมจะทำทุกเดือนเลยนะมาทำเคลมหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมาทำคลิปแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับสายเคลมนะครับเคลมยังไงให้แบบว่าเราได้เยอะๆนะครับในแต่ละวันแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาเท่าไหร่มาแบ่งเวลายังไงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็เราขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัส